เพื่อแสดงให้เห็นถึงความสวยงาม และเทคนิคการบินที่ผาดโผนในจังหวะตัดกันของเรือบินทั้งสี่ลำ ไทยของเราและปล่อยควนสองสี หลังจากนั้นเรือบิน ทั้งห้าจะได้แตกออกกัน ในนั้น มีทั้งสองลำจะได้เห็นจังหวะผาดโผน ในจังหวะโค้งเพื่อแสดงให้บรรท่านได้ติดตามรับชม ในเวลานี้เรือบินทั้งสองลำจะได้บินซื้อมุ่งหน้าสู่ผามไซ ส่วนอีกเรือบินลำหนึ่งมาฮอดต้นหน้าผามไซบรรดาเรือบินทั้งสามก็ได้ แตกออกกันเป็นรูป ดอกจาน เพลง การแสดงบินโซ ผ่านผลและปล่อยควันดังกล่าวนี้แตกออกเป็นรูปดอกไม้แสดงให้เห็นถึงความสามัคคีหักแพงการอวยไส้ให้พร ของกองทัพอากาศกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนจะประกอบมีทั้งหมดสิบหกท่าที่แตกต่างกันที่มาจากแต่ละทิศเนาะขอให้บรรดาท่านได้ติดตามรับชมในจังหวะนี้แมนเครื่องบินดังกล่าวได้ทำการบินปล่อยควันมาแต่ทางทิศเบื้องหัวของทางผ่าน ในโอกาสนี้ขอเสียงตบมือชมเชยให้แก่ทั้งฝูงบินอินทรีแดงกองทัพอากาศกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนของพวกเรา ขอเรียนบรรดาท่านบรรดาแขกผู้มีเกียรติทีมบินนกอินทรีแดงจากกองทัพอากาศกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีน แม่นทีมบินนกอินทรีแดงที่ได้ทำการสร้างตั้งขึ้นลำที่สองจะบินเป็นการเทคนิคของการบิน ผาดโผนเนาะ
Спирали. Хорошо. Ось спирали.